อ่ะ เอาไป ใบอะไรคะผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคือใบอะไรเนี่ยผมไม่เคยเห็นผลเลย ขึ้นไหวเปล่าอ้วน ขึ้นไหวเปล่า เฮ้ยแซวไม่ได้เลย แซวแล้วขึ้น แซวแล้วขึ้น โอ้สวัสดีคนดูหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนนะครับ นี่พบกับอึ่งไข่ประจำสวนสัตว์นะครับ เก่งมากอ้วนเอออ้วนเก่งอ่ะ อ้วนเก่งนะ ใช้คาถาบังตาด้วย